ร้านอาหารดังๆในห้างนะหลายๆร้านก็ยังเจอรีวิวไม่ดี เป็นเรื่องปกติที่ร้านเล็กๆอย่างเราจะเจอรีวิวที่มันแบบแย่ๆบ้างนะครับ แต่ว่าก็มีวิธีคิดก็มี 3 อย่างที่ผมเอามาปรับใช้กับร้านตัวเองนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ถ้าคุณเจอรีวิวที่ไม่ดี ให้คุณแยกให้ออกว่ารีวิวเนี้ยเป็นคำแนะนำที่สามารถปรับใช้มีผลประโยชน์กับร้าน หรือว่าเป็นคำด่าที่แบบด่าอย่างเดียวด่าไม่สนใจอะไรเลยแบบนี้อย่างแรกเลยให้แยกให้ออก ถ้ามันเป็นคำแนะนำเนี่ยให้สังเกตดีๆนะ ลูกค้าจะพูดประมาณว่าวันก่อนไปทานอันนี้มาค่ะ แล้วก็เจอพนักงานบริการไม่ดี สั่งอาหารก็ส่งมาผิด อยากให้ทางร้านปรับปรุงแก้ไข ยินดีที่จะไปร้านต่อนะ แต่ว่าอยากให้แก้ไขเรื่องนี้ ถ้าพิมพ์ข้อความประมาณนี้เฮ้ยเราต้องอ่านเราต้องดูแล แต่ถ้าสมมติว่าพิมพ์มาประมาณว่าวันก่อนไปทานร้านนี้มาเราจะไม่กลับไปอีกเลย สั่งอาหารแบบนี้ก็ได้แบบนี้ แล้วก็ลูกค้ารอนานไม่มีคนต้อนรับคือทุกอย่างแบบด่าอย่างเดียว ไม่ได้หมายความว่าคนด่าผิดนะคนด่าก็ไม่ผิดเขาเป็นลูกค้าเขามีสิทธิ์ที่จะรีวิวได้ แต่ว่าเราต้องแยกให้ออกว่ารีวิวเนี่ยเป็นข้อความในเชิงการแนะนำหรือเป็นข้อความในเชิงการด่าทอ เพราะว่าเป็นการด่าทอเนี่ยคนกลุ่มนี้คุณไปตอบยังไงก็ตามนะเขาก็จะไม่สนใจ ไปตอบยังไงเขาก็จะเกลียด ถ้าเป็นลักษณะประมาณนี้ตอบแสดงความรับผิดชอบแล้วก็ไปแก้ไขของเรา แต่ว่าไม่ต้องไปเก็บมาคิดให้มันซีเรียสเพราะว่าคนกลุ่มนี้เขาจะด่าต่อให้คุณทำไงเขาก็จะด่าอีก แต่ถ้าเป็นคนกลุ่มที่เขาให้คำแนะนำคนกลุ่มนี้คุณต้องอ่านแล้วก็ตั้งสติ แล้วก็พินิจพิจารณาดีๆว่าเฮ้ยวันนั้นที่มันเกิดเหตุการณ์นี้เรียกทีมงานมาคุยว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์นี้จริงหรือเปล่า แล้วก็ความผิดพลาดที่มันเกิดจากอะไร ถ้าเป็นเชิงคำแนะนำนะควรจะต้องคิดก่อนแล้วก็ตั้งสติประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่าแยกได้แล้วว่าการรีวิวที่ไม่ดีเนี่ยเป็นคำแนะนำหรือเป็นคำด่า ไปสู่ step ที่ 2 ก็คือให้ตอบกลับเพื่อแสดงความรับผิดชอบจำไว้เลยว่าการที่คุณเสียอาหารให้กับคนที่รู้สึกแย่ไป 1 ชุด หรือว่าคุณเสีย gift voucher ประมาณสัก1,000เนี่ยการเสียเงินก้อนนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้เสียหายกับร้าน แต่การที่ไม่รับผิดชอบอะไรเลย การที่ไปเถียงลูกค้าว่าเฮ้ยวันนั้นเราเสิร์ฟอาหารถูกนะลูกค้าสั่งผิดเองหรือเปล่า อะไรประมาณนี้จะทำให้ลูกค้าไม่กลับมา มันเคยมีเคสแบบนี้ที่ร้านผมก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือสั่งเมนูผิด ลูกค้าเขียนผิดเอง แต่ว่าพนักงานเนี่ยก็ทำตามที่ลูกค้าเขียนผิดเนี่ยนะไปให้ลูกค้าทาน แล้วลูกค้าบอกว่าเราทำผิด เราก็หยิบใบนี้ไปให้ลูกค้าดูแล้วบอกว่าลูกค้าเขียนผิดเองนะ จริง ๆ แล้วแบบนี้ผมว่าจริง ๆ ไม่จำเป็นต้องพูด หรือถ้าจะพูดก็พูดได้ว่าพี่ลูกค้าเขียนผิดเองนะคะ แต่ว่าไม่เป็นอะไร เดี๋ยวเราจะทำอันที่ลูกค้าอยากได้ไปให้ใหม่ เฮ้ยการตอบแบบนี้มันคือการที่แบบดูแลเขาอะต้องเข้าใจว่าธุรกิจอาหารไม่ใช่ธุรกิจที่อยากให้เขามาทานครั้งเดียวแล้วจะไปไหนก็ไปไม่ใช่ เราต้องการให้คนที่มาทานอยู่กับเรานานๆ เพราะงั้นลูกค้าเขียนผิดหรือเปล่าไม่สำคัญสำคัญคือเขาอยากได้อะไร เราเสิร์ฟสิ่งที่มีให้เขาได้ไหม ถ้ามันไม่ได้เหนื่อยมาก ถ้ามันไม่ได้แย่มาก ก็เอาสิ่งที่เขาทำผิดเนี่ยไปแก้ไขให้เขาได้เลย ไม่ต้องไปนั่งเถียงกันว่าสรุปว่าลูกค้าผิดหรือเราผิด ไม่จำเป็นโคตรเสียเวลาเลยอันนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อรู้แล้วว่าคำแนะนำนั้นหรือว่ารีวิวนั้นมันเป็นอะไร มันเป็นคำแนะนำหรือมันเป็นคำด่า ก็ให้ตอบกับลูกค้าว่าขออภัยด้วยค่ะ งานบริการวันนั้นมีส่วนที่ผิดพลาดจริงๆ แต่เรายินดีที่จะแก้ไข สามารถขอเบอร์ลูกค้าไว้ได้ไหมเราจะติดต่อกลับ ถ้าติดต่อกลับคุณก็โทรไปขอโทษ แล้วก็แสดงความรับผิดชอบ อาจจะโอนเงินคืนทั้งหมดเลย หรือว่าจะลดค่าอาหาร 50% หรือจะให้ gift voucher อะไรก็ได้ ถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะไม่ใช่แค่สร้างความประทับใจให้คนนั้น แต่มันจะสร้างความเท่สร้างความดูดีให้กับคนที่เขามาเห็นที่หลัง แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยร้านอาหารทำผิด แต่เขายังมีความรับผิดชอบนะไอคนที่เป็นลูกค้าแบบผมจะเข้าใจได้ว่าเฮ้ยร้านอาหารร้านนี้เป็นร้านอาหารที่รับผิดชอบต่อลูกค้า เพราะงั้นต้องทำแบบนี้ อย่างที่ 3 ก็คือหลังจากมันเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วมันเกิดรีวิวไม่ดีแล้วเนี่ยคุณต้องเรียกทีมมาคุย ไม่ใช่ปล่อยปละละเลย ไม่ใช่ว่าคุณตอบแชทไปอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าตอบลูกค้าไปอย่างเดียวขอโทษขอโพยไปอย่างเดียว แต่ไม่เรียกทีมงานมาอบรมเลย ทีมงานเขาทำงานผิดพลาด บางทีเขาไม่รู้ เรื่องบางเรื่องมันเล็กน้อยจนเขาคิดไม่ถึงมันก็มี แต่เราเองในฐานะเจ้าของร้าน เวลาที่เราได้รับ message ไม่ดีมาจากลูกค้า เราต้องตั้งสติ อย่าเพิ่งโกรธทีมงาน อย่าเพิ่งโกรธคนรีวิว หรือว่าถ้าโกรธก็ไปกินน้ำเย็นให้มันสบายใจก่อน แล้วก็ค่อยเรียกทีมมาประชุม แล้วก็บอกว่าเฮ้ยไอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นวันนั้นเนี่ยมันคือปัญหาเกิดมาจากอะไร เราต้องมาช่วยกันแก้ แล้วก็บอกน้องๆทีมงานทุกคนว่าเราไม่ได้มาว่านะ แต่เราต้องการให้การบริการของเรามันดี เราต้องการให้ลูกค้ากลับมาทาน เพราะงั้นมีความผิดพลาดต้องคุยกัน ถ้าเราคุยกับทีมงานแบบนี้ทีมงานจะไม่รู้สึกว่าโดนด่า แล้วเมื่อทีมงานไม่รู้สึกว่าโดนด่า เขาจะยินดีปรับตัว แล้วเวลาที่เขายินดีปรับตัวไอ้การปรับตัวของเขาเนี่ยนะมันจะส่งผลไปถึงลูกค้าคนถัดไปเรื่อยๆ ถ้าเราทำ3 step นี้ได้ ไม่ว่ารีวิวดีๆ หรือว่ารีวิวไม่ดีกี่ร้อยกี่พันครั้งนะ มันจะกลายเป็นเรื่องดีหมดเลย แต่ถ้าคุณทำร้านอาหารมา แล้วมันมี100รีวิว แล้วมันไม่ดี100รีวิว เฮ้ย อันนี้ผมว่าปิดร้านก่อน แล้วค่อยกลับมาประชุมว่าจะต้องแก้ไขอะไรไหม แต่ถ้าเป็นรีวิวไม่ดีแค่ 2 ครั้งจาก100ครั้ง หรือว่าอาจจะ 5 ครั้งจาก 70 ครั้งแบบเนี้ย อันเนี้ยใช้วิธีเนี้ยใช้ 3 ขั้นตอนเนี้ยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสแน่นอน